ว
เริ่มเลยแล้วกันนะคะสวัสดี
โอ้ย
ถึงเวลาแล้วจ้าเรา
ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาเรียนกันเถอะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว ยังมีสิบสี่คนอยู่
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี ค่ะเห็นสไลด์ครูแพรวไหม
เออ
สวัสดีค่ะ
คะ
ครับ
เห็นชัด
เรียนแล้วค่ะ
เจนเลยค่ะ
แล้วค่
แล้ว
เป็นชัดเจนเลยค่ะ
ะ เนี่ย
เอ
การหารที่
วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนการหารที่ตัวตั้งมีสี่หลักเหมือนเดิม
ตัวตั้งโอ้ย
ตัวหารมีหนึ่งหลัก แต่เมื่อวานเราเรียนหารลงตัวไปแล้ว วันนี้เราจะมาต่อหารไม่ลงตัวนะคะ การหารไม่ลงตัวนั่นก็คือเหลืออะไรลูก
ค่ะ
เหลือ
เศษค่ะ
ห้าเหลือ
เสร็จค่ะเศษ
เออเสิร์ชค่ะ
เมื่อวานหารลงตัวไปแล้วง่ายกว่าหารไม่ลงตัว เพราะว่าไม่เหลือเศษ วันนี้หารไม่ลงตัวก็คือต้องเหลือเศษนะคะ ดูพ่อค้าค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าพ่อค้ามีข้าวหอมมะลิ
พ่อค้า
เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ต้องการบรรจุข้าวหอมมะลิใส่ถุงถุงละ สาม กิโลกรัม จะได้ข้าวหอมมะลิกี่ถุง และเหลือข้าวหอมมะลิกี่กิโลกรัม โจทย์ข้อนี้มีกี่คำตอบ มีกี่คำถาม
มี
สอง
สอง
มีกี่คำถามคะ
คำถามค่ะ
สองคำถาม
สอง
สองคำถามค่ะ
คำถามแรกคือ
สองคำถาม
สอง
จะ
คำถาม
คำถาม
ได้ข้าวหอมกี่ถุง
แรกคือ จะได้ข้าวหอมกี่ถุง
คำถามที่สองคือเหลือข้าวหอมกี่กิโลกรัมค่ะ
จะได้ข้าวหอมมะลิกี่ถุงและเหลือข้าวหอมมะลิกี่
กรัม
คำถามที่สองคือเหลือข้าวหอมมะลิกี่กิโลกรัม
กิโลกรัม
คำว่าเหลือตรงนี้ก็คืออะไรที่เราหาได้จากการหารคะ
ค่ะ
ว่าเหลือ
เศษครับ
อ่า เศษเก่ง เก่งมากลูกเก่งมาก ต่อไปนะคะ ต่อไป
อุ้ย
อ่ะ เรามาตั้งประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์เมื่อสักครู่นี้ ประโยคสัญลักษณ์ว่าไงคะ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หารสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม มีสองวิธีในการหารก็คือหารยาวกับหารอะไรคะ
สั้นค่ะ
กับหารสั้น
สั้น
อ้าวครูแพรให้พ่วกหนูหารยาวกันก่อนว่าได้คำตอบเท่าไหร่
ใช ค่ะ ค่ะ
ใครเสร็จแล้วโชว์ให้ครูแพรดูด้วยนะคะ ในกระดาษโค้ด เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย
ยาวหรือหารสั้นคะ
หารยาวก่อนลูก หารยาวก่อนในกระดาษโค้ดนะคะ
โอ้ย
ต้นข้าวหารยาวลูก ประโยคสัญลักษณ์ krupraew ให้แล้วในสไลด์ พวกหนูหารยาวก่อน
โอ้
เสร็จแล้วโชว์วิธีทำคำตอบให้
โห
krupraew ดูด้วยนะคะ อ่าข้าวเสร็จแล้วเก่งมากค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันอันเก่งมากลูก เสร็จแล้ว คนที่สอง
อืม
อ่าโรสเสร็จแล้วคนที่สามเก่งมากค่ะ โอเค มีเศษเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้คนที่สี่ขอ
มีเศษด้วย
ขออีกคนนึงจะได้เฉลยพร้อมกัน มีเศษด้วยข้อนี้หารไม่ลงตัว ถ้าลงตัวมันจะได้ศูนย์ศูนย์แต่ว่าข้อนี้ หาร
ได้ศูนย์
ยาวไม่ลงตัวมันจะไม่ได้เหลือศูนย์ศูนย์นะลูกมันจะมีเศษ คำตอบมันจะอยู่ข้างบน แต่เศษมันจะอยู่ข้างล่างนะคะ อ่ะขนมปัง ขนมปังหนูหารสั้นหรือหารยาวลูก krupraew ดูไม่ทัน
หารสั้นครับ krupraew
ขนมปังหารยาวให้ krupraew ดูก่อนได้ไหมลูก เพราะว่าวันนี้เดี๋ยว krupraew ให้แสดงวิธีทำหารยาวในสมุดนะครับ
ครับ
ก๊อปปี้เสร็จแล้วหารยาวเก่งมากครับ
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอ้าวครบห้าคนเกินแล้วเฉลยเลย ดูพร้อมกันนะคะ แล้วก็ดูของตัวเองพร้อมกันไปด้วย ดูของตัวเองดูของเพื่อนดูของครูนะคะอ่ะ
เนี่ย
ประโยคสัญลักษณ์เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าหารยาวนะคะ
ดูของเพื่อนไม่ได้
ความทำด้านบนเลขน้อยอยู่ข้างนอก เลขมากอยู่ข้างในนะคะ สามคูณอะไรได้เก้าลูกหลักแรกเลย
สามคูณสามได้เก้าค่ะ
คูณสามค่ะ
สามคูณสามได้เก้าอ่ะปกติหลักแรกเราจะหาผลหารไม่ค่อยได้ เราค่อยขยับไปคูณตัวแต่วันนี้หารได้แล้วสามคูณสามได้เก้านะคะ
สาม สามเก้าค่ะใส่สา
ต่อไป เหมือนไหมคะ เหมือนไหมที่ที่หนูทำอ่า เหมือนกัน ต่อไปทำยังไงลูก
เอาลบกันค่ะ
เก้ามาลบกัน
ลบกันเหลือศูนย์จะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ดึงแปดลงมา สามคูณอะไรได้แปด
ไม่
ไม่มีครับ
มี
ไม่
ไม่มีค่ะ
ค่ะหลักใกล้
มีมีใกล้
เอาใกล้
เคียง
เคียงไหม
เคียงก็
ก็คือ
ลูก
คือสามคูณสามคูณสามค่ะ
สาม คูณสองได้หกค่ะ
คือสาม
สามคูณสองได้หกใส่สองข้างบน
หลักใกล้เคียงสามคูณสองได้หกค่ะ
ไปสอง
ใส่หกข้างล่าง
ทำอะไร
ลบหกได้
กัน
เอามาการ
ได้
เหลือ
สอง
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 ค่ะ
สอง
ค่ะ
สองค่ะ
เหลือสองดึงเจ็ดลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดึงเจ็ดลงมาสามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดคะ
สาม
สาม
สามคูณ
เก้าค่ะ
เก้าได้ยี่สิบเจ็ดค่ะสาม
เก้าค่ะ
สาม
เก้าได้ยี่สิบ
เก้าใส่ข้างบนยี่สิบเจ็ดใส่ข้างล่าง
เอามาลบกัน
มาห้าลงมาใช่ไหม
เอามาลบกันนะคะเจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์สองลบสองเหลือศูนย์ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้
ศูนย์สองลบสองเหลือศูนย์
ดึงห้าลงมาสามคูณอะไรได้ห้าคะ
ดึงห้าลงมา
ไม่มีค่ะหลักใกล้เคียงก็คือสามหนึ่งสาม
นี่ค่ะ
หลัก
ค่ะ
หนึ่งสาม
ใกล้เคียงก็คือสามสามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสามใส่หนึ่งข้างบน ใส่สามข้าง
หนึ่ง
สาม
ล่าง
สี่สอง
ห้าลบสามเหลือ
ใส่
สองค่ะ
สอง สามสองค่ะ
ครับเศษสอง
ทำผิด
เศษ
สาม
ด้วย
สอง
พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด
นะคะ เมื่อกี้คุณ ให้ krupraew ดู krupraew เห็น
เศษ
สามพันสอง
เศษ
ใช่ค่ะ
ร้อยเก้าสิบเอ็ดเศษ
ร้อยเอ้ยสาม
สองค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเอ็ด
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องคำตอบอยู่ตรงไหนคะเนี่ยคำตอบอยู่ตรงไหน
ไปเขียนหน้าจอ
บน
ข้างบน
ข้างบนค่ะ
อยู่ข้างบน
บนครับ
ข้างล่างเป็น
เก่งมาก ตรงนี้คือ
ผลลัพธ์อยู่ข้างล่างค่ะ
ตอบ ตรงนี้คืออะไรคะ
ครับ
คำตอบค่ะ
สี่ค่ะ
เศษค่ะเศษตรงนี้
ค่ะ
สี่
เ
คือ
ค่ะ
ศษ
เศษนะคะ
เศษ
เวลาตอบตอบให้ถูกด้วยคำตอบอยู่ข้างบนเศษอยู่ข้างล่างตอบได้สามพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเศษสอง
ค่ะ
ไม่ได้แบบห้า
ใครถูกบ้างยกมือ ใครถูกบ้างคะ โอ้มีคนถูกเยอะอยู่นะคะ เมื่อกี้มีคนเศษห้าด้วยหนูแก้ด้วยนะคะ อันเศษสองนะคะ
ทำไม่เหมือน krupraew แต่คำตอบ krupraew
หนูเอาเศษผิด
อ้าวต่อไป โจทย์เหมือนกันแต่หารสั้นลูกความทำลงแล้วหารสั้นหนึ่งนาที หารสั้นหนึ่งนาที หารสั้นไวอยู่แล้วมีบรรทัดเดียวเอง มีทดตัวเล็กๆใส่ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราท่องสูตรคูณแม่สามแม่นเราทำแป๊บเดียวเลย อันอันเสร็จแล้วเยี่ยมมากครับคนที่หนึ่ง คนที่สองหารสั้น
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเยี่ยมมากค่ะ มีบรรทัดเดียว เก่งมากค่ะ มีบรรทัดเดียวต้นข้าว เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วคนที่สาม
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า พี่นิฟคนที่สี่
เสร็จแล้วค่ะ
ข้าวหอมคนที่ห้า มีใครเสร็จอีกไหมคะ อ่าห้าคนแล้วขอเฉลย หารสั้นทุกคนเงยหน้าดูนะคะทำไปพร้อมๆกับของตัวเองเลยนะคะ สามคูณอะไรได้เก้า หลักแรกเลยลูกดู
สาม
สามคูณ
สามคูณ
สามคูณสามได้เก้าค่ะ
สาม
สามคูณสามได้
สาม
คูณ
เก้า
สามเก้าค่ะ
สามได้เก้าใส่สาม
สามคูณสามได้เก้าใส่สาม
นะคะ สามคูณอะไรได้แปด
สามอะไรได้แปด ไม่มีเลขใกล้เคียงก็คือสามสองหก
ไม่มี ค่ะ หลัก
อ่า
ค่ะ
ใกล้เคียงก็คือหก
สามสองหก
สองหกค่ะ
ค่ะ
สาม
สองหก
หก
หก
ลบแปดก็เหลือ
ค่ะ
ใส่สองแล้ว
สองหนูก็ใส่สองตรงนี้เข้าใจไหมคะ
ได้เหลือสองก็ใส่ตรงยี่สิบเจ็ด
ใช่แล้วค่ะ
อ่าก็เป็นยี่สิบเจ็ด
ใส่แล้วค่ะ
เป็นยี่สิบเจ็ดสามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ด
สามคูณเก้าได้ยี่สิบ
สามคูณเก
สาม
เจ็ด
้า
คูณเก้า
ค่ะ
สาม
ค่ะ
ใส่เก้าค่ะ
เก้าได้ยี่สิบเจ็ด สามคูณอะไรได้ห้าเลขหลักต่อไป
ไม่มีค่ะเลขใกล้เคียง
ไม่มีค่ะหลักใกล้เคียงก็คือสามสาม
ก็คือ
ก็
หนึ่ง
สามหนึ่ง
คือสาม
สาม
สามค่ะ
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม สามลบห้าห้าลบสามก็เหลือสองก็เอาปัดมาเป็นเศษซะก็คือ
ห้าลบ สามก็เหลือสอง
สามพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเศษสองนะคะคำตอบเท่ากันเลยนะคะ กันกับหารยาวเมื่อกี้เลยนะคะตอบพ่อค้าจะได้ข้าวหอมมะลิทั้งหมด สามพันสองร้อยเก้า
สาม
สามพัน
สิบ
พัน
สองร้อยเก้าสิบ
แปดสิบเอ็ดเศษ
ร้อย
เอ็ด
สองค่ะ
เก้าสิบเอ็ด
นี่คือคำ
เหลือ
เศษ
ตอบที่
เหลือ
สอง
หนึ่ง
ข้าวหอมมะลิสองกิโลกรัม
เอ้ยและเหลือ
อ่
ค่ะ
ข้าวหอม
าเหลือข้าวหอมมะลิสองกิโลกรัมคำตอบข้อที่สองนะคะอ่ะทีนี้
มะลิสองกิโลกรัม
ครูแพรวมีโจทย์มาให้พวกหนูคิดเอง ฝึกทำนะคะอ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ข้อที่หนึ่งก่อน หารยาวนะคะหกร้อยแปดสิบห้าหารห้า หกร้อยแปดสิบห้า เอาหารยาวก่อน ข้อหนึ่ง ร้อยแปดสิบห้าหารห้าอันนี้ทบทวนสามหลัก เดี๋ยวต่อไปเราจะมาสี่หลักกันแล้วอันนี้ทบทวนสามหลักอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายลูก หารยาวนะคะหารยาวก่อน อ้าวหารยาว เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วหนึ่งคน
เสร็จแล้วค่ะ
สองคน
เสร็จแล้วค่ะ
สามคน
ได้ยินไหม ขอมือที่เข้ามา
สี่คนห้าคน โอเค ครบแล้ว ใครอยากหารให้เพื่อนดูคะ ยกมือ ใครอยากหารให้เพื่อนฟัง มีไหมคะหนึ่งคน เดี๋ยวครูแพรวช่วยด้วย ข้อนี้ อ่า ชมพู่ค่ะ มาเลย ชมพู่เปิดไมค์เลยค่ะ เพื่อนๆดูตามนะคะ
เอา
ห้า คูณอะไรได้หกลูก
ห้า ห้าคูณอะไรได้หกไม่มีค่ะ
ค่ะ
เอาเลขใกล้เคียงค่ะ ก็เป็นเลขห้าค่ะ ห้าหนึ่งห้า ใส่เลขหนึ่งข้างบนค่ะ
ห้าหนึ่ง ห้าค่ะ แบบนี้ถูกไหมคะ
แล้วก็เอาค่ะ แล้วก็เอามาลบกันก่อนค่ะ
หกลบห้าเหลือเท่าไหร่คะ
หกลบห้าเหลือ เหลือหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ แล้ว
แล้วก็ดึงแปดลงมาค่ะ
ดึงแปดลงมาค่ะ
แล้วก็เอาห้าคูณอะไรได้สิบแปดไม่มีค่ะ
ค่ะ
เอาห้าคูณสามได้สิบห้าค่ะ เลขใกล้เคียง
ใกล้เคียงโอเค สิบห้าค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะ
แล้วก็เอามาลบกันค่ะ
ค่ะ
แปดลบห้าเหลือสามค่ะ
เหลือสามค่ะ ทำยังไงต่อคะ
แล้วก็ดึงห้าลงมาค่ะ
ดึงห้าลงมาค่ะ
ห้าอะไรได้สามสิบห้าค่ะ ก็ห้าเจ็ดสามสิบห้าค่ะ ก็ใส่เจ็ดข้างบนค่ะ
แล้วทำยังไงต่อคะ ก่อนจบ
เอามาลบกันค่ะ
การเหลือศูนย์
ก็ได้ศูนย์ค่ะ
นี่หารลงตัวหรือไม่ลงตัวคะชมพู่
ลงตัวค่ะ
ลงตัวเพราะไม่เหลืออะไรคะ
ไม่เหลือเศษค่ะ
ไม่เหลือเศษคำตอบคือ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดเพื่อนๆปรบมือให้ชมพู่หน่อยค่ เยี่ยมมากเลยครูแพรบวกคะแนนเพิ่มให้ด้วยนะคะมีส่วนร่วมในการตอบคำถามอ่ะข้อต่อไป สี่หลักสี่หลักลบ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  อ่ะ สี่หลักนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอคนหารให้เพื่อนๆดูด้วย หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบสี่ หารห้า หารยาวนะคะ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสี่
ลงมือเลยค่ะ เยอะๆนะลูกจะได้ทำได้ ต้องทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนจะได้ถาม
ห้าเก้าสาม
นี้ต้องท่องสูตรคูณแม่ห้านะคะ
ครับ ยิน ข้าวโพดเดี๋ยวเรียนให้จบก่อนเด้
ข้อนี้จะลงตัวหรือไม่ลงตัวเนาะ ใครได้คำตอบแล้วเหลือเศษหรือเปล่าคะ
ศูนย์
ฮะ
เก้า
ยัง ยังเรียนไม่จบเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วหนึ่งคน โรสเสร็จแล้วหนึ่งคนเยี่ยมมากค่ะ ต้นข้าวเสร็จแล้วหนึ่งคนเก่งมากค่ะ ข้าวหอมหนึ่งคนเป็นสามแล้วค่ะ มีอีกไหมคะคนที่สี่
หนึ่งห้าสิบห้าสามสิบห้าสี่
อ่ามีใครจะหารให้เพื่อนๆดูคะข้อนี้ ขอหนึ่งคนลูก อ่ารถค่ะ อ่าเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกับรถนะคะ อ่ารถเริ่มเลยค่ะ
หนึ่งหารห้าไม่ได้เป็นสิบสี่ค่ะ
ค่ะ
ใกล้เคียงก็คือห้าสองสิบค่ะ
เป็นสิบสี่ใกล้ ใกล้เคียงก็คืออะไรนะคะ
ห้าสองสิบค่ะ
ห้าสองสิบค่ะ ทำยังไงต่อคะ
เอามาลบกันค่ะ
ค่ะ สี่ลบศูนย์ลูก
ลบได้สี่ค่ะ
ได้สี่ค่ะ
ดึงห้าลงมาค่ะ
ดึงห้าลงมา
สี่สิบห้าหารห้าก็ได้เก้าค่ะ
อะไรนะลูกครูแพรวไม่ค่อยได้ยิน
สี่สิบห้าหารห้าได้เก้าค่ะ
อ่าได้เก้าค่ะ ตรงนี้เป็น
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าค่ะ ลบกันค่ะ
ได้ศูนย์ค่ะ
ได้ศูนย์ค่ะ ยังไงต่อคะ
ดึงสี่ลงมาค่ะ
ดึงสี่ลงมาก็คือ
สี่หารห้าไม่ได้ได้ศูนย์ค่ะ
ค่ะ ได้ศูนย์ค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะโรส
ใช่ค่ะ
อ่า ตอบ
ลบศูนย์ค่ะ
เหลือ เศษเท่าไหร่คะ
เหลือเศษสี่ค่ะ
เศษสี่ตอบ ตอบเท่าไหร่คะคำตอบ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบอยู่ตรงนี้ เศษเท่าไหร่คะ
เศษสี่ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเศษสี่นะคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้โรสหน่อยค่ะ เพื่อนๆ มีใครได้คำตอบเท่าโรสไหมคะ มีใครได้คำตอบเท่าโรสบ้าง ยกมือขึ้น โอเค เอาอีกข้อหนึ่งไหมคะ ข้อสุดท้าย
ค่ะ
หนึ่งข้อสุดท้ายแล้วนะคะ
เอาค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันแล้ว
เอา
ยังไม่หมดครูแพรวขอให้อีกข้อหนึ่งจะได้ฝึกเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ข้อต่อไป หกพัน ง่ายๆเลยพันแปดร้อยสี่ หารแปดข้อนี้ต้องท่องสูตรคูณแม่แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำอ้าวหารยาวเลยค่ะ หกพันแปดร้อยสี่ หารแปด หนึ่งนาทีค่ะหนึ่งนาที แม่แปดลูก
แปดหนึ่ง ไปไปเล่นกับของแม่ไป เรียน
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะโรสเสร็จแล้วเก่งมากค่ะ รอก่อนนะลูก เหลือเศษด้วยอ้าวโรสทำแล้วเหลือเศษด้วย เพื่อนๆเหลือเศษมันโรสไหมลองดูสิคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
สามคนแล้ว
นี่ค่ะ
เก่งมาก โอ้โห น้ำก็เหลือเศษ ข้อนี้ใครจะทำให้เพื่อนดูลูก ข้อนี้ใครจะทำให้เพื่อนดู ไม่เอาคนเดิมนะคะ เปลี่ยนคนบ้าง ถ้าไม่มีตัวแทนยังไม่เฉลย รอก่อน รอตัวแทน
เออ ไปดูเดี๋ยวเขาตั้งอะไรมาดู ดูครู
อ้าวน้ำมาช่วยครูแพรวหน่อยน้ำ มาค่ะ หลักแรกเลย แปดหารหกได้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นหกสิบแปดอ่ะแปดคูณอะไรได้หกสิบแปดคะ
มีแต่ แปด สิบ ไม่มีค่ะแปดแปดสี่
ไม่มี อ่า น้ำบอกว่าแปดแปดหกสิบสี่ก็คือใกล้เคียงหกสิบแปดที่สุดแล้วนะคะแปดแปดหกสิบสี่ ใส่หกสิบสี่แล้วทำยังไงต่อคะ
ลบกันค่ะ
แปดลบสี่ได้
ครูพาทำเฉยๆนะ
สี่ค่ะ
ได้สี่ค่ะหกลบหกเหลือศูนย์ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วดึงอะไรลงมาคะ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ลงมาแปดอะไรได้สี่สิบคะ
แปดห้าสี่สิบค่ะ
แปดห้าสี่สิบ ลบกันเหลือ
นี่ก็ออกมา
ศูนย์ค่ะ
อ่า เหลือศูนย์ศูนย์นะคะ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ดึงสี่ลงมาแปดคูณอะไรได้สี่คะ
ใจ
ไม่มีค่ะ ใส่ศูนย์ค่ะ
ไม่มีใส่ศูนย์เหลือเศษเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
เศษสี่ใครตอบเหมือนน้ำบ้างยกมือ โอ้ เก่งมากเลยปรบมือให้น้ำหน่อยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วย ตอบแปดร้อยห้าสิบเศษเท่าไหร่คะ
ไหน เออใส่ใส่ใส่
เศษสี่เก่งมาก เก่งมากนะคะ พวกหนูเริ่มหารยาวเก่งกันแล้วนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไป ครูแพรวส่งลิงก์ให้แล้วเข้ามาทำการบ้านกัน โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ครูแพรวครับ
แล้วเจอกันค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เข้ามาทำการบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวไม่เข้าใจนะลูกวันนี้ทำในหนังสือนะคะ
ค่ะ
เตรียมหนังสือรอไว้เลย
ครูแพรวครับหนูถนัดแบบหารสั้นมากกว่านะ
ค่ะ
เออ
หนูชอบแบบหัน